สวัสดีครับนักศึกษาชั้นปีที่1ครับ
CG Online.
วันนี้เรามา ทำงานเกี่ยวกับการวาดรูปตัวเองนะครับในครั้งที่แล้วทำการ์ดวันแม่เราให้ใช้รูปภาพที่เป็นภาพ JPEG นะครับแต่ว่า ครั้งนี้เราจะวาดรูปตัวเองนะครับโดยการให้น้องๆเลือกภาพ ที่เป็นภาพขณะยืนนะครับเห็นเต็มตัวแบ่งภาพตัวอย่างตรงนี้นะครับเห็นเต็มตัวนะครับ จะยืนหรือนั่งไขว่ห้างหรืออะไรก็ได้ครับให้เห็นเต็มตัวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้น้องๆนะครับมาดราฟรูปภาพนะครับในโปรแกรม Illustrator นะครับ ก็คือให้น้องๆวาดโดย เริ่มจากจุดนะครับ ทีละจุดก่อนนะครับวาดไปนะครับ โดยงานครั้งนี้นะครับจะให้ส่งแค่ เป็นรายละเอียดของเส้น layout ด้านนอกเท่านั้นนะครับณตอนนี้อาจารย์ยังวาดไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวให้วาดส่วนขาให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะครับ เดิมครับดราฟเปลี่ยนสีเส้นหน่อยครับ กดแท็บก็ได้นะครับเพื่อให้ตัวอักษรมันหายไปนะครับให้เครื่องมือหายไป ดราฟ จะได้เฉพาะกางเกงนะครับ แต่รายละเอียดด้านในยังไม่ต้องใส่มานะครับเอาแค่ layout ด้านนอกทั้งหมดก่อนนะครับ เวลาทำไปแล้วก็กด Ctrl Y เป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้เราเห็นว่าเส้น layout ที่เรากำลังวาดอยู่นั้นมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะวาดขากางเกงนะครับ เป็นส่วนๆนะครับ วาดทีละส่วน ก็ให้เลือกรูป กันมานะครับคนละหนึ่งรูปนะครับ เอาใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับ แต่บอกใบว่าถ้าใส่ชุด ที่ ลวดลายที่เสื้อเยอะก็อาจจะเป็นปัญหาในการวาดได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่พอบอกอย่างแบบนี้ปุ๊บ ถอดเสื้อกันเลยนะครับไม่เอานะครับใส่เสื้อด้วยนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาผู้หญิงนะครับอาจารย์บอกโอ๊ยอาจารย์บอกอ้าวก็อาจารย์บอกในคลิปแล้วนี่ครับว่า ใส่เสื้อแล้วมีลายวาดยากงั้นหนูถอดเลยแล้วกันไม่ได้นะครับมันจะโป๊เปื่อยนะครับมันจะเป็นสื่อ18บวกเอานะครับ เพราะฉะนั้นให้ใส่เสื้อผ้าด้วยแต่ว่าเสื้อผ้าก็เลือกเอาเป็นเสื้อลายที่มันวาดง่ายๆแล้วกันถ้าใคร คิดว่าตัวเอง จะวาดลำบากนะครับแต่ถ้าใครไม่กลัวก็ใส่มาเลยครับลายพ้อยลายกระหนกอะไรก็ว่าไปครับ ในส่วนของขากางเกงนะครับวาดตามขากางเกงจะเห็นได้ว่ามีรองเท้าแต่ว่ารองเท้าเราจะวาดแยกอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันคนละสีกันนะครับ นี่เราจะวาดตามขอบกางเกงขึ้นไปครับ เราจะจำไว้เลยว่าเวลาเราวาดอยู่เราก็ท่องไว้ในใจว่าเรากำลังวาดชิ้นส่วนไหนอยู่นะครับ บางคนเผลอเลยครับ วาด วาดอะไรอยู่นะไปวาดรองเท้าซะอย่างนั้นนะไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราจะวาดกางเกงเราก็ท่องไว้ว่า ฉันจะไปกางเกงนะ ฉันอยู่กับกางเกงนะท่องไว้ครับ วาดตามส่วนตามภาพเลยครับ จะ จำได้ว่างานชิ้นที่แล้วที่เราวาดกันก็เป็นเครื่องปริ้นนะครับอารมณ์คล้ายๆกันแต่ว่า เครื่องปริ้นมันจะวาดง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็น ชิ้นส่วนที่เป็น วัตถุเส้นตรงซะเยอะนะครับเส้นโค้งจะน้อยอย่าลืมครับเวลาโค้งกด alternate ค้างครับดึงขาลากไปได้ตาม ทิศทางที่เราต้องการให้มันไปต่อนะครับ โอเคครับ จะมาให้ดูนะครับ พยายามวาดให้ได้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะวาดได้นะครับ คำว่าละเอียดที่สุดก็คือ เส้นต่างๆถ้าเราซูมเข้าไปดูก็จะเห็นว่ามันมีโค้งมีหยักมีอะไรพวกนี้นะครับก็พยายามวาดโค้งหยักให้ตรงตามแบบนะครับมันจะได้ออกมาสวยๆนะครับ พอเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ Facebook 3 เดือนนะครับ ถ้าวาดไม่ดี มันจะอยู่กับเราอย่างนั้นไปตลอดนะครับก็ช่วยวาดให้ดีๆสวยๆนะครับ โอเคครับ วาดตามขอบไปเรื่อยๆครับ รายละเอียดของ ส่วนของเงาด้านในเรายังไม่วาดเดี๋ยวเราจะมาวาดกันในคลิปถัดไปนะครับ ในคลิปถัดไปเดี๋ยวจะมาพูดถึงการใส่รายละเอียดต่างๆการใส่สีนะครับการลง detail ของงานนะครับ สัปดาห์นี้ให้วาดแค่เส้นด้านนอกก่อนครับ ถ้าให้วาดทั้งหมดทั้งภาพภายในคลิปเดียวนี่ กลัวเดี๋ยวผู้เรียนจะท้อแท้นะครับ ตรงในส่วนของเข็มขัดครับเราก็ยังไม่วาดเข็มขัดเราวาดแค่กางเกงอย่างเดียวครับ ข้ามไปครับ ปิดเส้นครับอย่าลืมครับมาที่จุดไหน เรามาทางไหนเราก็กลับทางนั้นครับ ต้องกลับไปที่เส้นเดิมจุดเดิมที่เราเริ่มจุดที่1จุดแรกที่เราเริ่มวาดจดปากกาลงไปนะครับ จะถือว่าเป็นการปิดเส้นนะครับผม รูปนี้นิ้วก้อยอาจารย์ถ่างหน่อยนะครับ ไม่ใช่เป็นตุ๊ดนะครับ ตายแล้ว โอเคครับ เส้นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ฝั่งตรงนู้นเลยนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับในจุดหมายเราอยู่ตรงนี้ครับ เส้นที่เราจะปิดเส้นครับ ตึง จะมีลูกศรกลมๆเหมือนเดิมครับจำได้นะครับปิดเส้นครับเรียบร้อยครับกางเกงเสร็จแล้วกด Ctrl Y ครับ โอเคครับขากางเกงเรามาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาวาด ที่แท็บเครื่องมืออาจารย์หายไปก็อาจารย์กดแท็บ นะครับที่กดแท็บเพราะว่า เครื่องมือหายไปเราจะได้ทำงานเต็ม full screen จะได้วาดง่ายๆนะครับ กดแท็บก็เครื่องมือกลับมาครับ โอเคครับ ก็เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติว่าวาดเสร็จเรียบร้อยทั้งภาพแล้วนะครับ ใครมีอ c เซสซอรี่ในการถืออยู่นะครับ ถือหมาถือหมู ถือหมีถืออะไรอยู่นะครับ ก็วาดมาให้ครบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Ctrl Y นะครับ ดูเช็คดูรายละเอียดนะครับ เสร็จแล้วให้น้องๆกด Ctrl Shift 2 ครับCtrl Alternate 2 ครับ เพื่อปลดล็อกรูปภาพครับ เลื่อนไปทางซ้ายก่อนครับ ให้เห็นแต่เส้นแบบนี้นะครับ และก็ให้กด Ctrl Alternate Shift S ครับ เซฟเป็นรูปภาพครับ ไฟล์ JPEG เหมือนเดิมครับ เซฟ แล้วก็ส่งมาในงานที่มอบหมายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราให้วาดแค่รายละเอียดของเส้นด้านนอกนะครับ รายละเอียดของเงาต่างๆ เรายังไม่ต้องวาดเดี๋ยวเราจะมาวาดกันในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้หาก ผู้เรียนท่านใดมีความสงสัย หรือไม่เข้าใจอยากสอบถามก็ inbox มาสอบถามกับผู้สอนได้โดยตรงนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
CG Online.